สำหรับท่านที่ชอบมอเตอร์ไซค์วินเทจมอเตอร์ไซค์ big bike แนวคลาสสิกนะครับ คันนี้ผมเห็นทีแรกก็สะดุดกึกเลย คือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือรถอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ แต่ก็คิดว่ามันคงไม่ใช่ยี่ห้ออะไรที่มัน เอ่อแสวงหาได้อย่างยากเย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ คือมองที่มันเป็นงานอาร์ตงานศิลปะนี่คุณดูทรงมันดิมันจัดทรงมานะ แล้วก็มันมีทรีทเมนต์แล้วไงนะครับ คือผมมองว่า ได้มันไปเนี่ย คือคุณขี่ได้เลยนะฮะ มันไม่มีอะไรจะต้องไปปรับอะไร กันอีกมากมายเลยนะครับ แล้วคุณดูเขาเปิดราคามาเนี่ย ผมก็มองว่า เอ่อไม่โหดร้ายสำหรับทรวดทรงที่ผมเห็นเนี่ยนะ โอ้ มันหล่อเลยแหละ เออ บางท่านอาจจะคิดว่า เฮ้ย เอาไปทำเองก็ได้ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ผมก็ เอ่อ <coughs> เห็น มันแล้วสนใจก็ดูดีก็เอามานำเสนอให้นะครับ ท่านใดที่คิดเหมือนกัน รู้จักมัน รู้ว่าจะดูแลมันยังไง รู้ว่ามันมีคุณค่า ในด้านไหนบ้างก็ ติดต่อหาเจ้าของเขาได้นะครับผม เจ้าของตัวจริงเขาเลยครับ ผมก็เพียงประสานงานให้ท่านได้เจอกันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ารถดีๆอ่ะก็ต้องเข้าใจนะ มันอยู่ไม่นานหรอกครับ ใครๆก็อยากได้ไปครอบครองครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านคันนี้ท่านสมควรเป็นเจ้าของก็รีบติดต่อไปครับผมนะฮะ ก็ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องของเราด้วยครับ ลงคลิปสดใหม่เป็นประจำทุกวันครับ ยิ่งถ้าเข้าไปในช่องครับจะเจอครับ มีคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์อีกมากมายทุกประเภทครับ รถเก่ารถโบราณ รถซิ่ง รถแต่ง รถหรู รถบรรทุก รถ food truck แม้แต่มอเตอร์ไซค์วินเทจหายากก็มีครับนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม